สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่ได้มาพบพ้อกันหลายมื้อเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศบ่ค่อยดีค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวครึ้มอยู่ซั่นนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้สิเข้ามาทำการเปลี่ยนถุงค่ะ เห็นบ่ ลาวแน่น ลาวใหญ่มาลาวก็แน่นเอียดเลยค่ะ อัดอยู่ในหั้นล่ะค่ะพี่น้อง ต้องปลดปล่อยลาวออกมาค่ะ ใส่ถุงใหญ่ไปกว่านี้เนาะค่ะพี่น้อง เมตรครึ่งค่ะ เมตรครึ่ง ถุงนี้ก็แค่เมตรเดียวค่ะ ถุงนี้เนาะ ก่อนๆหน้านั้นค่ะ แต่ก็เก็บไว้สำรองชุดใหม่ค่ะ ชุดใหม่ ชุดนี่ล่ะน้อยๆค่ะ ชุดออกมารอบสองนี่ค่ะ เก็บไว้สำรองชุดนี้ค่ะพี่น้อง บ่ได้ถิ่มบ่ได้เสียดอกจ้ะ กระดาษฟอยล์ห่อกันฝนก็คือกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาทำการฉีดฮอร์โมนนำเด้อจ้ะ ฉีดฮอร์โมนให้ตัวน้อยเนาะ ให้ตัวน้อยซะก่อนมื้อนี้ค่ะ มื้อลุนจั่งสิมาให้ตัวใหญ่อีกเนาะ สำหรับต้นนี้เด้อค่ะพี่น้อง หวานเด้อค่ะ เพิ่นมีรสชาติหวานกรอบเด้อค่ะ บ่มีติดฝาดเลยแม้แต่น้อยเดียวค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยเนาะ รสชาติดีค่ะพี่น้อง ต้นนี้เนาะ นี่ค่ะ แดดก็เป็นพุบๆโพๆจั่งใดดอกพี่น้อง บ่เป็นตา บรรยากาศบ่เป็นตาเข้าสวนค่ะ ยุงลายออก เข้ามาปุ๊บ เสียบปั๊บค่ะ ยุงลายเนาะ ฮ้ายค่ะพี่น้อง ให้ระมัดระวังแหน่ก็แล้วกันค่ะ สำหรับไข้เลือดออกพี่น้อง คันยุงลายลาวมาแล้วเนาะ ไข้เลือดออกก็สิตามมาทีหลังค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เพิ่นเข้ามากดติดตามเนาะค่ะ คนรักสวนรักอิสระค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อ เข้ามาเห็นแล้วก็อย่าผ่านไปค่ะพี่น้อง เนาะ สิมาฉีดฮอร์โมนให้นี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันเป็นตาคือบ่ดอกเนาะ เพราะว่าคันฉีดไปแล้วก็ ฝนก็สิตกมาชะล้างไปค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะ สั้นๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้ที่เพิ่นเข้ามากดติดตามเนาะค่ะ คนรักสวนรักอิสระค่ะ สวัสดีค่ะ